รียมตัวยังไงนะคะ เพื่อให้การทำงานพื้นฐานในวันนี้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโค้ชจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเราควรจะทำแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราไปทำงาน มันก็จะมีคนอยู่สามกลุ่มแค่นี้ ก็คือกลุ่มแรกก็คือ upline ใช่ไหมที่เราไปทำงานด้วย กลุ่มที่สองก็คือ downline นะคะ แล้วกลุ่มที่สามคือใคร กลุ่มที่สามก็คือ prospect ของเรานะคะ prospect ของเราที่เราไปทำงานด้วยนะคะ อาจจะเป็นผู้มุ่งหวังหรือ downline ที่เรานัดทำงานแล้ว แต่แน่นอนสองกลุ่มที่จะต้องเป็นเป็นทีมเวิร์กก็คือ upline กับ downline ใช่ไหม และทีนี้เราออกไปหา prospect หรือผู้มุ่งหวัง ทีนี้เรามาดูค่ะการทำงานพื้นฐานอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพในวันนี้ เพราะฉะนั้น Coach Gina จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเราก็เริ่มต้นจากอะไรคะวันนี้เราควรจะรู้นะคะห้าเรื่องนี้ก็คือห้าบทบาทในการออกไปทำงานพื้นฐานระหว่าง upline กับ downline แน่นอนควรจะมีการโปรโมทตั้งใจฟังเตรียมอุปกรณ์ และมีการส่ง ไว ไอ จอย หรือมีการสมัครปิดสื่อและเดินส่งนะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดแรกกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าใจการทำงานแบบมืออาชีพเนี่ย แน่นอนเราต้องพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำ เพราะธุรกิจ แอมเวย์ วันนี้เนี่ย เราไม่มีนายจ้าง เราไม่มีลูกจ้างนะ เราเป็นธุรกิจของเราเอง Business Owner วงกลมวงแรกคือเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจการทำงาน เวลาเราออกไปทำงานกับ upline เนี่ย เราควรจะต้องทำอย่างไร แล้วเวลาเราไปทำงานให้มีประสิทธิภาพกับ downline ของเราต่อไปเนี่ย ควรจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนค่ะ การพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำ คือการค้นหาผู้นำนะคะ อ่า เข้าใจนะ การพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำ คือการค้นหาผู้นำคนต่อไปนะคะ การจะสร้างผู้นำเนี่ย เป็นสายงานในธุรกิจ แอมเวย์ ได้ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวแบบนี้ค่ะ แต่ แต่สำคัญก็คือเราต้องทำเยอะค่ะ ทำเป็นค่ะ และทำครบด้วย คำว่าทำเยอะคือเนื้อ เนื้องานปริมาณต้องมากพอ ทำเป็นก็คือเราต้องเป็นมืออาชีพ ทำครบหมายความว่าแน่นอนค่ะ การทำงานพื้นฐาน เราต้องทำ M บวก สาม เอส ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้เพราะฉะนั้นโค้ชจะเริ่มต้นจากการเล่าบทบาทแรกในการที่เราจะออกไปทำงานกันค่ะ แน่นอนค่ะ การออกไปทำงานนะคะ บทบาทแรกที่เราควรจะรู้และเข้าใจนะคะ อ่า บทบาทที่ว่าก็คือการเริ่มต้นการพูดคุยค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวกันแล้ว มีการ before กันแล้วกับ upline หรือกับ downline ที่เราไปทำงานด้วย เราก็มีการเตรียมความพร้อมกันแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เริ่มต้นการพูดคุยแบบสบายๆค่ะ อ่า เวลาไปถึงบ้านลูกค้า หรือบ้าน prospect ของเราเนี่ย หนึ่งค่ะ อืม เราต้องเป็นนักฟังค่ะ ลองฟังเขาดูก่อนนะคะ แล้วฉลาดในการตั้งคำถามค่ะ ให้เจอว่าเขาต้องการอะไรในใจ อ่า เช่นเขาอาจจะต้องการนะคะ หาลู่ทางในการทำอะไรเพิ่ม หรือเขามีปัญหาสุขภาพ อยากดูแลสุขภาพ เราต้องเป็นนักฟังนะคะ เราจะได้รู้ และเราจะได้เข้าใจตรงจุดที่เขาต้องการจริงๆด้วยนะคะ สองค่ะ ให้กำลังใจว่าเราเห็นเขามีความสามารถนะคะ อย่าลืมนะคะ คำชมเนี่ยมันจะเป็นการเปิดใจนะคะ กับผู้ฟังได้มากเลยนะคะ เพราะแต่เราต้องมีการชมอย่างจริงใจนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปถึงเห็นเขานะคะ อยู่ในสภาพที่น้ำยังไม่อาบ แต่เราก็ไปชมว่าสวย อันนี้ อันนี้ อันนี้จะไม่ใช่ หรือนะคะ เราไปดูในจุดที่ไม่เหมาะสมในการชม การชมต้องชมอย่างจริงใจ และต้องเป็นสิ่งที่เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเขาจริงๆนะคะ อ่า สามค่ะ เริ่มเข้าธุรกิจด้วยการเปิดใจ หก วาย หก วาย คืออะไรนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราก็ต้องถามว่านะคะ อ่า Why Amway นะคะ Why I join Why not now นะคะ หรือจะเป็น Why Business แล้วแต่ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรก่อน เราอาจจะพูดว่าทำไมต้องทำธุรกิจ Amway หรือทำไมต้องทำธุรกิจ Amway ตอนนี้ หรือรู้ไหมว่า Amway แตกต่างจากงานอื่นอย่างไร เป็นการพูดคุยแบบสบายๆนะคะ เราอาจจะต้องไม่ต้องมี step มาก แต่การทำต้องมี step ค่ะ เพราะการทำมี step จะทำให้เราสำเร็จอย่างมีสไตล์ได้นะ แต่การพูดคุยเนี่ยเราไม่ต้องมีสคริปต์จนเป๊ะจนแบบดูแบบอึดอัดไง แต่ว่าเราก็พูดคุยแบบสบายๆ ที่จะเข้าถึงคนได้นะคะ เน้น เน้นการพูดแบบตรงจุด ตรงคำถาม เราโยนคำถามแล้วเป็นผู้ฟังค่ะ ฟัง แปดสิบ นะคะ พูดแค่ ยี่สิบ นะคะ นะคะ สี่ค่ะ โปรโมท upline คำว่าโปรโมท upline ก็หมายความว่าเราไปทำงานร่วมกันกับ upline ใช่ไหม แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็เอา upline ไปตั้งปึ้งไว้เลยนะคะ ไม่มีการเตรียมในการที่จะพูดโปรโมท upline หรือพูดโปรไฟล์ของ upline ก่อน ให้ผู้มุ่งหวังของเรา prospect ของเรา หรือแม้กระทั่ง downline ของเรา ได้รู้ว่า upline เราเป็นใคร สำเร็จระดับไหน เขาเป็นคนนิสัยใจคออย่างไรนะคะ การพูดอย่างนี้ก็จะเป็นการเตรียม เตรียมก่อนที่ upline จะได้มีการพูดคุยกับผู้มุ่งหวังของเรานะคะ ห้าค่ะ เราควรจะบอกผลลัพธ์ของ upline แทนเจ้าตัว อ่า นะคะ สมมติวันนี้เราพา upline เรา upline เราเป็นเพชรไปทำงาน แต่ถ้าเราพาเพชรไปทำงานนะคะโดยที่ผู้มุ่งหวังของเราไม่รู้ว่าเพชรคืออะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มีความหมายเลยจริงไหมคะแต่ถ้าเราได้บอกว่าอ๋อนี่นะ upline เราเป็นเพชรนะคะมีรายได้เดือนละเท่าโน้นเท่านี้สามแสนสี่แสนนะคะเขาเป็นคนที่เคยทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนแล้วปัจจุบันนี้เขาสำเร็จระดับโน้นระดับนี้ แทนที่ upline จะเป็นคนที่ไปแกว่งหาไปโยนคำถามเองอย่างเงี้ยมันหรือแม้กระทั่งว่า upline พูดเองเนี้ยมันจะก็จะกลายเป็นแบบดูขี้โม้ไปไงคะแล้วมันจะกลายเป็นมีช่องว่างระหว่างระหว่าง prospect กับ upline ของเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเราเป็นคนกลางอยู่ตรงกลางระหว่าง upline และระหว่าง downline หรือ prospect ของเราเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยควรจะทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมเป็นตัวเชื่อมที่ดีให้คนสองคนได้มีการพูดคุยกันนะคะอ่าทีนี้เรามาดูค่ะข้อที่หกค่ะเมื่อมีโอกาสปรับทัศนคติบวกได้เนี่ยเราก็ควรจะบวกเลยสมมติว่าบางครั้งเขาอาจจะแบบอืม prospect ของเรา หรือ downline ของเราใหม่ๆนะอ่าอันนี้วันนี้ที่เราไปทำงานนะคะอาจจะมีคำถามว่าเออนะคะ แอมเวย์เหรอมันแพงอ่ะนะคะ แอมเวย์เหรอโดยเคยทำแล้วเลิกแล้ว แอมเวย์เหรอเราเคยเจออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นสมมุติว่าเขาพูดมาก่อนเนี่ย การปรับทัศนคติหรือเคลียร์แนวคิดหรือตอบข้อโต้แย้งข้อสงสัยตรงเนี้ย ควรจะเป็นเรานะคะที่จะพูดคุยกับเขาก่อนแล้วเราอาจจะส่งต่อบทสนทนาเนี่ยไปกระซิบบอก upline ของเรา upline upline คะพอดีคนเนี้ยเขาติดเรื่องสินค้า แอมเวย์แพงค่ะ upline คะพอดีเขาเคยทำ แอมเวย์มาก่อนแล้วเขาทำ แอมเวย์แล้วเขามีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ได้คือจุดประเด็นที่เขาเคยติดมาเราควรมาส่งกระซิบต่อ upline เพื่อที่ upline เวลาพูดจะได้มีการเชื่อมต่อเชื่อมโยงบทสนทนานั้นอย่างลงตัวนะคะไม่ติดขัดนี่เขาเรียกว่าเราทำงานเป็นนะนี่คือการทำงานแบบมืออาชีพถ้าเราทำงานแบบมี step เหมือนที่โค้ชพูดเราจะสำเร็จแบบมีสไตล์และเราจะทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ง่ายดายประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นมากมายนี่เป็นจุดอ่อนและเป็นจุดบอดของคนใหม่ๆค่ะที่ทำธุรกิจ แอมเวย์แล้วพา upline ไป upline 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 ไปทำงานด้วยแต่ทำไมเนาะเพชรมาทำงานแล้วไม่เกิดประสิทธิภาพเพราะการเตรียมตัว ของคุณอะเตรียมตัวคนของคุณอะได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะคะเจ็ดค่ะโปรโมท upline เรื่องอะไรบ้างที่เราจะโปรโมทนะคะเรื่องนิสัยเรื่องบุคลิกแต่ทุกอย่างต้องเป็นในเชิงบวกนะคะไม่ใช่ไปนินทา upline หรือไปพูดในจุดลบนะคะมันจะทำให้การทำงานยากและก็ไม่มีความประทับใจแรกพบ ได้นะคะ อันนี้อันนี้ต้องต้องระวังมากๆเลยนะคะ เราต้องให้เกิด passion ขึ้นมา แล้วเราต้องให้เกิดความประทับใจแรกพบขึ้นมานะคะจากการพูดเชิงบวกของเรานะคะแปดค่ะ เราควรจะโปรโมท upline ให้จบก่อน ก่อน upline จะมาจริงๆ อันนี้กรณีที่เราไม่ได้ไปด้วยกัน สมมุติว่า upline มาหลัง คุณไปก่อนนะคะ แน่นอนคุณมีความรู้สึกว่า upline มาถึงแล้ว upline เข้าไปก่อนสิ บ้านลูกค้า upline เข้าไปเลย upline เข้าไปเลย เดี๋ยวหนูเข้าไป ไม่ได้นะคะ การที่คุณมีการนัดหมายเคสเนี่ย คุณเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์กับ prospect ของคุณหรือกับ downline ของคุณ เพราะฉะนั้นควรคุณควรไปถึงบ้านของลูกค้าหรือบ้านผู้มุ่งหวังคนนั้นก่อนค่ะ หรืออาจจะไปพร้อมกัน แต่ไม่ไม่อนุญาตให้คุณไปหลังนะคะ เพราะการที่คุณไปหลังแล้วคุณเขาเรียกอะไรเข็นให้ upline ไปก่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะปิดเคสนั้นยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีสายสัมพันธ์ แล้ว upline ก็ไปนั่งด้ำๆเด๋อๆอย่างนี้ไม่ได้นะ มันถือว่าเป็นการทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลองมาตั้งคำถามนี้กันก่อนนะคะ where นะคะเอออะไรที่ไหนอย่างไร และเมื่อไหร่ค่ะ เราจะทำกับใครอ่า where who when why นะคะเออเราจะทำอะไร เราจะทำที่ไหน เราจะทำกับใคร และเราจะทำเมื่อไหร่ค่ะเออเราต้องควรจะมีการ before กันก่อนนะคะ และหลังเสร็จเคสก็ควรจะมีการ after ด้วยนะอ่าทีนี้เมื่อ upline มาแล้วอ่านี่เราจะเริ่มบทบาทที่หนึ่งกันแล้วนะตะกี้เนี่ยเป็นการเกริ่นนำนะคะปฐมบทก่อนก็คือเมื่อ upline มาแล้วเราทำอะไรก่อน เราทำบทที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ บทที่หนึ่งคือเราโปรโมท upline สักเล็กน้อยหนึ่งเพื่อนำเข้าเรื่องอ่าคุณคุณนึกออกไหมคะ คุณแนะนำ upline มาแล้วนะ upline ชื่อโค้ชเดวิดเป็นเพชรนะอ่าอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเราก็นำเข้าเรื่องอ่าเพื่อเป็นการส่งให้ upline เพื่อที่ upline จะได้พูดต่อหรือทำงานต่อร่วมกันกับคุณได้ แต่ถ้าคุณอยู่ๆพา upline ไปถึงตั้งกึ๊บแล้วคุณก็ไม่พูดอะไรเลย แล้วคุณก็ไปเดินเวียนบ้าน ไปสำรวจโน่นไปสำรวจนี่ไปทำอย่างอื่นอยู่ สุดท้าย upline ก็ไม่รู้จะเปิดประเด็นยังไง เพื่อจะเข้าเรื่องในสิ่งที่เรามาทำอย่าลืมนะคะ เราต้องโฟกัสจดจ่อเรื่องที่อยู่ตรงหน้าเราด้วยนะคะอ่าทีนี้คุณควรจะเริ่มจากการที่โปรโมท upline เสร็จแล้ว คุณก็ควรจะเป็นคนถามนำเพื่อเข้าเรื่องค่ะ ถามนำเพื่อเข้าเรื่องธุรกิจค่ะ คือบอกข้อกังวลหรือข้อสงสัยของเพื่อน เพื่อนนะอ่ะสมมติวันนี้เรามาแนะนำสินค้า เพื่อนนะวันนี้เรามาแนะนำสินค้านะ เรามาทำให้ตัวเองดู เต็งซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรอ่าจะทำให้เขาแบบรู้สึกว่าคลายความกังวลนะคะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวมานั่งดูแล้วต้องโดนซื้ออะไรอย่างนี้หรือว่าเรามาเปิดใจธุรกิจวันนี้เต็งลองฟังดูก่อนนะโปรเจกต์ของเราโปรเจกต์แลกไขมันรับเงินล้านนะคะฟังดูก่อนเผื่อเพื่อนสนใจจะเอาหรือไม่เอานี่การตัดสินใจเป็นของเพื่อนเออเพื่อนจะได้ตั้งใจฟังใช่ไหมอ่าและหลังจากนั้นค่ะคุณควรทำต่อสองก็คือแนะนำเพื่อนใหม่ให้ upline รู้จักอ่าเห็นไหมคะสมมุติเพื่อนใหม่คุณชื่อนายสมชายนะคะสมชายนี่โค้ชของเรานะชื่อโค้ชเดวิดนะอ่าโค้ชของเราเป็นเพชรมีรายได้เดือนเท่านี้เป็นคนที่จบปริญญาโทอะไรก็ว่าไปนะคะเราก็อาจจะพูดไปหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเอออาชีพความสามารถอะไรว่าไปนะคะของเขาเพื่อที่จะเชื่อมโยงนะคะให้กับ upline เรากับคนใหม่เราเขาได้รู้จักกันแนะนำเพื่อนใหม่เราด้วยเพื่อนใหม่ของเราเป็นใครมาจากไหนให้ upline รู้จักและแนะนำ upline เราให้เพื่อนใหม่เรารู้จักเราต้องเป็นนักประสานเป็นตัวเชื่อมอย่าลืมนะบทบาทของเราวันนี้เมื่อเรายังทำงานกับ upline และไปทำงานร่วมกันที่ไปทำเคส downline เนี่ยเราต้องเป็นนักเชื่อมต่อส่งต่อค่ะเชื่อมต่อส่งต่อค่ะอย่าลืมนะที่จะทำบทบาทนี้ให้มีประสิทธิภาพเพราะมันหมายถึงการประสบความสำเร็จในเคสนั้นๆนะคะสามค่ะบอกเล่าสิ่งที่เพื่อนใหม่จะได้รับจากธุรกิจอ่าเราควรจะเป็นคนเกริ่นนำและบอกว่าเขาจะได้อะไรบ้างนะคะอ่าสี่ค่ะ upline โปรโมท downline นะคะกลับไปให้เพื่อนใหม่ฟังเพื่อความมั่นใจด้วยนะคะอืม upline โปรโมท upline เอ่อ upline โปรโมท downline อย่างไรสมมุติว่าวันนี้พาโค้ชไปทำงานพา upline ไปทำงาน upline ก็จะโปรโมทไปยังบุคคลที่ชวนอ่าเป็นบุคคลที่ที่สองใช่ไหมคะอ่า downline เนี่ยอ่า upline และ downline แล้วก็ prospect ใช่ไหมคะอ่าเราก็จะโปรโมทคนของเขาที่เขารู้จักเพื่อที่เขาจะได้ส่งต่อให้เขาได้ทำงานร่วมกันในครั้งถัดไปได้นะคะห้าค่ะเราต้องอย่าลืมอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องใช้เตรียมความพร้อมเพื่อให้ upline ได้ทำงานสะดวกค่ะสมมุติ upline กำลังพูดเรื่องของการสแกนแน่นอนค่ะคุณไม่ต้องรอให้ upline หันไปถามแล้วกระพริบตาแล้วจี้ตาแล้วพูดแล้วบอกอีกอย่างนี้ไม่ไม่คือถือว่าเราไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานค่ะสมมุติ upline เรากำลังพูดเกริ่นนำแล้วเรื่องการสแกนลดไขมันคุณควรเดินไปหยิบเครื่องสแกนมาเลยค่ะเมื่อ upline คุณสแกนแล้วคุณควรเปิดแฟ้มหรือเปิดสื่อเลยค่ะเปิดสื่ออาจจะเปิด iPad หรือเปิดแฟ้มก็ได้นะคะเพื่อให้ upline ของคุณได้ทำงานสะดวกและคล่องและก็มีการปะติดปะต่อเนื่องไม่ขาดตอนนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณควรจะรู้นะระหว่างที่คุณไปทำงานกับ upline นะคะเพื่อให้การทำงานในรอบนั้น กับ prospect รอบนั้นมีประสิทธิภาพ กับผู้มุ่งหวังใหม่ของเรามีประสิทธิภาพ เพราะมันคือการทำงานทีม ระหว่าง upline กับ downline ร่วมกันนั่นเองนะคะอ่าบทบาทแรกจบลงไปแล้วอ่าทีนี้บทบาทสองอ่าส่งต่อมาให้ upline ทำทีนี้นะคะ upline จะเป็นคนที่ทำให้กับคุณดูในบทบาทที่สองนั่นก็คือ หน้าที่ของคุณคือตั้งใจฟังค่ะ อืม และสามารถพูดเสริมเป็นระยะได้ ภายในวงเล็บค่ะ เมื่อ upline ส่งมาให้เท่านั้นอ่าไม่ใช่พูดแทรกพูดเสริมพูดต่อเนื่องพูดออกนอกเรื่องพูดอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะคะ คุณควรจะตั้งใจฟังเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อ upline ส่งมาให้คุณให้พูดเสริมในจุดนั้นๆ การพูดเสริมเขาอาจจะส่งมาให้คุณแชร์อ่าเป็นไงบ้างคะอ่าคุณรมกินนิวทริไลท์แล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงคะคุณสมชาย กินแล้วเป็นยังไงบ้าง เขาอยากให้คุณพูดเพื่อให้คนของคุณได้ฟังนะคะ หรืออาจจะมีการ motivate เป็นไงคะ เดือนที่แล้ว มีเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บี บี รายใหม่ ได้มาครึ่งแสนเลยใช่ไหม มีรายได้ สี่ห้าหมื่นเลยใช่ไหม ใช้เวลาในการทำแค่ สี่ห้า เดือนใช่ไหมคะ อ่า นี่คือเป็นคำพูดที่อยากให้คุณแบบ อ่าเขาเรียกตอกย้ำในสิ่งที่ upline พูดว่านั่นคือเรื่องจริงและคุณได้รับแล้ว คุณอาจจะบอกว่าใช่ นี่นะใช้เวลาแค่สามเดือนได้สี่หมื่นแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น upline จะรู้จังหวะและส่งมาให้คุณ motivate เป็นช่วงๆนะคะ แต่ไม่ใช่คุณพูดเสริมทุกช่วง อันนี้ไม่ได้นะคะ ห้ามพูดแทรกพูดเสริมขณะที่ upline พูดเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เสียสมาธิในการทำงานร่วมกันค่ะเสียจังหวะค่ะ มันจะทำให้ไม่เกิดการต่อเนื่องได้ค่ะอ่าทีนี้ต่อมาค่ะ เมื่อ upline เริ่มสปอนเซอร์แล้ว ให้ตั้งใจฟังค่ะ ตั้งใจฟัง ฟังไม่ทันให้จด จดไม่ทันให้อัดบันทึกนะคะ เพราะ upline ไม่ได้ทำงานกับคุณตลอดไป อาจจะมาทำให้คุณดูสักสามเคสถึงห้าเคส เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่จดไม่จำไม่บันทึก วันหลังคุณจะเลียนแบบได้อย่างไร เมื่อคุณคนหนึ่ง ก็ต้องมีองค์กรและมี downline ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะบันทึกได้ค่ะ ไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยนะคะ เพื่อรอบหน้าคุณจะได้ทำเองได้นะคะ และสามค่ะ ปิดเสียงโทรศัพท์ค่ะ อ่า ไม่ใช่พอ upline กำลังเริ่มสปอนเซอร์ motivate คุณก็คุยนะคะ แล้วก็แชทตลอดเวลา แล้วเผลอๆก็เสียงดังขึ้นมาอีก อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งเมื่อทำงานควบคู่กับ upline ค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาทองสำหรับคุณในการที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวตักตวงประสบการณ์ของ upline upline มีประสบการณ์สิบปี สิบห้า ปีมาให้คุณดูแสดงการทำงานให้คุณดู เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บเกี่ยวทุกเม็ดอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ อันนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ อยู่ที่การเตรียมตัวของคุณเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วการตั้งคำถามเพื่อเพิ่มระดับการตัดสินใจเนี่ย อันนี้คุณต้องเก็บเทคนิคของ อัพไลน์ด้วยนะคะ อัพไลน์จะพูดเสมอก็คือสนใจไหมอืม อยากได้ไหมคะ เออ เอาเลยไหมอ่า เห็นไหมคะ เป็นคำพูดที่ใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะ มันเพิ่มระดับการตัดสินใจนะคะ แล้วอ่าหน้าที่ของเราคือทำอะไรล่ะนะคะ คุณรมควรจะทำ เราควรสนับสนุนและเสริมในเชิงบวก อ๋อสน